ผมบอกทุกคนแล้ว ว่าอย่างนี้มันร้าย
นวล ทำไมเองถึงยอมช่วยคนชั่ว ทำร้ายคนบริสุทธิ์เช่นนี้
ถ้าถ้าข้า ไม่ทำ พวกมันก็ จะทำลายครอบครัวของข้า
ยังจะกุเรื่องอีกเหรอฮะ
มันตายแล้ว
นี่ถ้าพี่จุนไม่มาเตือน ป่านนี้ชาวบ้านคงล้มตายกันหมด
ข้าจะไปบอกชาวบ้านให้รีบย้ายออกไปจากที่นี่ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว พวกมันอาจจะย้อนกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้
บางทีไอ้หานศึก อาจจะมาถึงที่นี่แล้วก็ได้ เพราะไอ้กูดันก็อยู่ที่นี่ เราต้องเร่งหาทางเข้าไปในวิหารศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ เพื่อจะไปถอนอักขระ ก่อนที่พวกมันจะเอาหลวงพ่อพญาไฟไปวางไว้ที่แท่น
แท่นศักดิ์สิทธิ์อยู่กลางวิหารศักดิ์สิทธิ์
แสดงว่าการที่เราจะเข้าถึงแท่นศักดิ์สิทธิ์ได้ คงเป็นเรื่องยาก เพราะพวกมันคงจัดเวรยามอย่างเข้มงวด
เลิกพิธีคือวันมะรืน ยิ่งใกล้เลิก พวกมันยิ่งคุมเข้ม ข้าคิดว่านายพลหาญศึก มันคงประกาศให้พวกชาวเมืองรู้ว่า หลวงพ่อพญาไฟได้ตกอยู่ในมือของพวกมันแล้ว
ซึ่งสถานที่เหมาะสมที่พวกมันจะป่าวประกาศก็คือ หน้าวิหารศักดิ์สิทธิ์
และยิ่งมีคนมาต้อนรับนายพลหาญศึกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเอื้อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมากเท่านั้น
แล้วเราควรจะใช้โอกาสนี้ ชิงหลวงพ่อพญาไฟให้มาอยู่ในมือของพวกเรา ถ้าชิงมาได้แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องถอนอักขระ
เราต้องอาศัยช่วงชุลมุนเป็นตัวช่วย
เรื่องสร้างความชุลมุนวุ่นวายเนี่ยยกให้เป็นหน้าที่จุนเอง รับรองไม่ผิดหวัง <laughs> เหยียบเท้าเนี่ยโอ้ย
BUGABOOINTER